หวังว่าดาร์กลอร์ดจะมีเมตตา มองมาที่ข้านี่ ข้าคือไบรท์ลอร์ด ข้า และข้าไม่สนข้อเสนออีกแล้ว วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปหานายเจ้า และไปบอกกับเขาว่า ข้ามาเพื่อเขา อีอา เจ้าเป็นทาสของข้าแล้ว การหยุดโจมตีไม่ได้หมายความว่าเราจะล้มเลิกนะ เจ้านักรบ เจ้าทดสอบความอดทนของข้า เอออีกไม่นานข้าจะทดสอบเจ้าบ้างเออ เออ ไอ้พวกนาสกูวิชคิงกำลังเยาะเย้ยเราเนี่ย เราต้องเอาแหวนข้ากลับมา เราจะทำแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าใครเป็นคนทรยศมินัสอีทิล
อ่า ทาเลียนจอมล้างแค้น
อืม
<laughs> ยอดนักฆ่ากระหายเลือด ยอดนักฆ่า เขาควักไส้พวกออกตัดหัวพวกมัน ทาเลียนจอมทำลายล้าง อ่าเจอของดีแล้ว
เขาคงไม่ชอบออกตัวนั้นมาก พวกออกมันเยอะจนนับไม่ถ้วนเลย พวกมันเตรียมที่จะบุกครั้งใหญ่นะ เออเออ โอ้โห ไม่มีใครเห็นพ่อเจ้าตั้งแต่การโจมตีครั้งล่าสุด ข้าสั่งคนตามหาเขาแล้ว อืม นั่นมันปีศาจอะไรเนี่ย The Witch King ส่งเขามาต่อรองนะ
นั่นมีดสั้นของพ่อข้านี่
อืม ออกของข้าจับตัวผู้นำของเจ้า ส่งตัวนักรบจากแบล็กเกตลงมา มันจะตายโดยผู้ชนะของข้า และเมื่อเขาพ่ายแพ้ ผู้นำของเจ้าจะกลับมา ถ้าปฏิเสธทุกคนจะทรมาน ทาเลียนแห่งกอดอ ข้ามาเพราะเจ้า
หืม เจ้าเข้าใจแล้วนี่ พวกอูรุกเนี่ยมันไม่มีความเมตตาหรอกนะ
พ่อข้าน่ะ อาจกำลังจะตายนะ
ไม่ต้องฟังพวกมันหรอกนะ เราจะยิงธนูใส่พวกมันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ พวกอูรุกน่ะชอบการต่อสู้ ถ้าหันเหความสนใจไปที่การต่อสู้ แล้วแอบไปช่วยพ่อข้าออกมาล่ะ เจ้าเห็นด้วยไหม
เออ ข้าจะทำให้การแสดงนี้น่าจดจำนะ ฮะ อย่าฆ่าพวกมันเร็วนักล่ะ เออเออ อืม
เข้ามาเลย
อืม ฮึ เจ้านั่นแหละ น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเรานะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะ ตัวมันใหญ่กว่าคนอื่นๆด้วยนะเนี่ย ใช่ ตัวมันใหญ่กว่าทั้งเจ้าและก็ข้า
เมืองของเจ้าจะต้องถูกเผา ผู้คนของเจ้าจะถูกไฟเผาตายจนหมดเลย อย่า
อี
โอ้ โอ้โอ้อา โอ้
เราชนะมันเร็วเกินไปนะ ทาเลียน อีริวต้องการเวลาอีก ข้าควรจะทำยังไงนะ เต้นให้พวกมันดูอย่างนั้นเหรอ เจ้าต้องพูดอะไรสักอย่างนะ ข้ามาที่ลานประลองแห่งนี้ เพื่อสู้กับผู้ชนะของเซารอน ข้าจะยืนรอตรงนี้ล่ะ อืม มาแล้วเหรอ เอ้ย มาแล้ว ข้าจะฆ่าเจ้าซะ เจ้ามนุษย์ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร อืม ต้องโดน จ้า เออ เอ้ย อี อีจ้า แกต้องตาย บังอาจมาต่อกรกับท่านเซารอนอย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นแค่มนุษย์เท่านั้น <laughs> ไอ้มนุษย์หน้าโง่ แกต้องตาย แกต้องตายอี อีจ้า จ้า อีจ้าอีจ้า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  อีจ้าโอ้ย ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอกนะอี อืออาจ้าอา ทั่วอา เออ อี อี ทุย ฮึข้าเห็นด้วยกับการต่อรองในครั้งนี้นะ แต่ผู้ชนะของพวกเจ้าน่ะ นอนอยู่ตรงนี้ การต่อสู้ที่ไม่สมศักดิ์ศรีในครั้งนี้นี่ หวังว่าดาร์กลอร์ดจะมีเมตตา มองมาที่ข้านี่ ข้าคือไบรท์ลอร์ด ข้า และข้าไม่สนข้อเสนออีกแล้ว วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปหานายเจ้า และไปบอกกับเขาว่า ข้ามาเพื่อเขา
พ่อข้าถูกจับตัวไว้ที่ค่ายของพวกวอร์ชีฟเนี่ยข้าคิดอย่างนั้นนะ เราควรจะรีบไปช่วยพ่อของข้า บาลานอร์จะรอจนถึงพรุ่งนี้และโจมตีด้วยกองทัพขนาดเล็ก
แต่เจ้าเนี่ยกลับจะลงไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอ แต่ เจ้ากำลังจะฆ่าตัวตายนะ
ถ้ารอจนถึงพรุ่งนี้ พ่อข้าอาจจะตายไปแล้วก็ได้
ข้าไม่ได้ห้ามไม่ให้เจ้าไปนะ แต่เจ้าห้ามไปคนเดียว
อูรุกที่เราจับได้เมื่อฤดูหนาวน่ะ พูดถึงเกรฟวอล์กเกอร์ ครึ่งคนครึ่งเจตพูด เป็นปีศาจ เออ
แล้วเจ้าเชื่อหรือเปล่าล่ะ
ข้าเชื่อว่าเราโชคดีที่มีเขา
อ่า
ท่านพ่อ
อะเฮ้ยอี อีอาอา
ฮะ
โอ้อีกดิว เจ้าไม่ควรมาที่นี่เลยนะ
ข้ามาช่วยท่านนะ
เอ้ย นี่ไม่ใช่สิ่งที่พ่อต้องการเลย เพื่อเจ้าเพื่อเราทุกคนนะ
มีหลายอย่างที่เราเลือกไม่ได้นะ
อ่า
แต่เรายังสู้ได้
อืม ใช่เจ้านี่ช่างเหมือนแม่จริงๆนะ ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะมีกำลังเสริมของพวกมันมานะ เอ้ย อืม ท่านแม่ทัพกลับมาแล้วเปิดประตูแล้วเข้า อ่า อืม ท่านแม่ทัพข้าเนี่ยมาตามหาของนะพาลันเทียน่ะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะ กองทัพแห่งกอนดอร์น่ะกำลังจะมาในไม่ช้า เจ้าปลอดภัยดีใช่ไหมอีดิว ทางนี้ครับ อืม
เรารอกองทัพแห่งกอดอมาหลายสัปดาห์แล้ว ไม่มีใครมาหรอก เจ้าสามารถใช้พลังของพาลันเทียได้จริงเหรอ
ใช่
แล้วข้าจะหาที่ซ่อนของมันให้นะ
ทาเลียน แหวนยังไม่หายไปนะ แต่ตอนนี้ข้าจะหาคำตอบของข้า เฮ้ ชีลอบ มินัสอีทิลเนี่ยใกล้จะพินาศแล้วนะ เราต้องการหาพาลันเทีย เออ
พาลันเทียเหรอ ถ้าข้าบอกว่ามันตกอยู่ในมือของศัตรูแล้วล่ะ และเจ้าจะไม่มีทางหามันเจอ โอ้ ข้าจะให้เจ้าดูนิมิตนะ เจ้าจะยอมชดใช้ด้วยอะไร เพื่อเป็นการต่อรองในครั้งนี้นะ โอ้ วิญญาณเจ้าเหรอ อ่า แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะ
เออเออ ข้าต้องรู้ เฮ้อ อืม ขอบใจนะ อืม โอ้มังกรเออ เออเออ เออ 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 เออ
คัสทเมีย
การโจมตีครั้งสุดท้ายจะเริ่มขึ้นพาลันเทียจะต้องไม่ตกอยู่ในมือของวิสคิงนะ
เราต้องรีบกลับไปมินัสอิทิลแล้ว เออเออ เหมือนในนิมิตเลย อืม
เนี่ยอ่ะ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 
อืม
เออ
พลธนูหายไปไหนหมดเนี่ยข้าต้องการพวกไปเฝ้าที่กำแพงเดี๋ยวนี้เลยนะแม่ทัพคัสตาเมียให้เราลงมารออยู่ด้านล่างเนี่ยคัสตาเมียอยู่ไหนเนี่ย ข้าก็เหมือนกันน่ะเขาหายไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วน่ะนะเออเออเออเอ๊ะ เอออะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เออไม่รู้สิ ประตู หลบเร็ว
เออ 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 เออ
เอ้ย เอ้ย มังกรเนี่ย
อืม
นาสกูเหรอ
อืม
เราเสียเมืองนี้ไปแล้วนะ ไปปกป้องผู้คนเร็วเข้า ถอยทัพ
อย่า
มันมาแล้ว
ท่านทรยศเราเหรอ
พ่อทำเพื่อเจ้านะอีดริล เพื่อให้เจ้ารอดเนี่ย พาลันเทียน่ะไม่มีความหมายอะไรข้ายอมเสียทั้งกอดอเพื่อปกป้องเจ้านะ
และผู้คนของเราล่ะ เกียรติยศของเราอ่ะ
ไม่มีเกียรติยศในความตายหรอก คัสเมีย เออ
เจ้าจะต้องส่งมอบตามที่สัญญา
คัสเมียอี อ่า ข้ายกให้ท่านท่านจะทำตามข้อตกลงของเราใช่ไหม ลูกสาวข้าต้องเป็นอิสระ คัสเมียอย่านะ
อืม <laughs> เธอจะตายไปพร้อมกับคนของเธอ
อะไรนะ เออเออ เออ เออ ท่านพ่อ ไม่นะ ฮี
อืม
อีดิว อย่านะหลบไปนะ หนีไป เดี๋ยวนี้ อืม มาเจอกันหน่อย อืม
อืม ยอมจำนนต่อโชคชะตาของเจ้า
หยุดนะ
เออ เออ เอ อืม จับตัวเขามาให้ข้า
ลุกขึ้นนักรบ
เออเออ
เออเออ
เอ๊ะ จ้า
อืม เออ เออ อ่า
เอ๊ะ พวกเจ้าเนี่ยจะไม่มีทางได้ตัวเขาหรอกในวันนี้ นี่นะ
เออเออเออ เออ เออเออ
อืม พาลันเทีย อืม นายท่าน ข้าได้พาลันเทียมาแล้ว และข้ารู้ว่าแหวนวงใหม่อยู่ที่ไหน มันอยู่กับใยแมงมุม เจ้าทำได้ดี มีนาสมอกูเป็นของเจ้าแล้ว ตอนนี้ เอาแหวนของเคเลมบิมบรอ มาให้ข้า จะทำยังไงกับชีลอฟล่ะ ส่งเธอให้นาสกู ให้ทุกคน